ยีนในมือผมนี้นะครับ คือยีนซามูไร S510XX25ozGA-25th กันริวจิมะนะครับ เป็นยีนครบรอบ 25 ปีของทางซามูไรนะครับ แล้วก็สร้างเพื่อเป็นเกียรตินะครับให้กับมิยาโมโตะมุซาชิ แล้วก็ซาซากิโคจิโร่นะครับที่ต่อสู้กันนะครับที่เกาะกันริวจิมะนะครับในปี 1612 นะครับผม ซึ่งยีนตัวนี้นะครับก็เป็นยีนที่หนักมากๆเพื่อนๆหนัก 25 ออนซ์ด้วยกันนะครับ เรามาดูป้ายหนังด้านหลังกันนะครับ ป้ายหนังด้านหลังเนี่ยเป็นป้ายหนังฟอกฝาดนะครับ แบบบางนะครับ สีอ่อนๆอย่างเงี้ยแต่ใช้ไปสีจะเข้มขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมีการปั๊มจมนะครับ เป็นการต่อสู้นะครับ ระหว่างโคจิโร่และมุซาชินะครับ โคจิโร่เนี่ยนะครับใช้ท่านางแอ่นหวนกลับนะครับ แล้วก็มุซาชินะครับใช้ท่า กระโดดสูงนะครับ แล้วก็จะเอาไม้พายฟาดหัวโคจิโร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่แบบอยู่ในประวัติศาสตร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ป้ายแฟชเชอร์นะครับ ซึ่งก็มีความสวยงามนะครับ ทีนี้เรามาดูลายกระเป๋าหลังครับ ลายกระเป๋าหลังเป็นลายนกนางนวลของทางซามูไรนะครับ red tab จะไม่มีแล้วนะครับ ตัว red tab จะโดนย้ายมาตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าซามูไรจีนนะครับ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูปลายขาครับ ปลายขาเป็นริมนะครับ เป็นริมสีทองอลามอย่างนี้นะครับ สมกับเป็นยีนครบรอบ 25 ปีนะครับ แล้วก็ลูกโซ่เป็นลูกโซ่สีเหลืองครับ ทีนี้มาดูสิ่งที่ทำให้ผมต้องซื้อนะครับ นั่นก็คือกระดุมทองครับ รุ่นพิเศษของซามูไรมักจะเป็นกระดุมทองแบบนี้นะ แล้วก็ coin pocket เขาก็เป็น coin pocket แล้วก็ใช้หมุดนะครับ เป็นหมุดทองแดงนะครับ แล้วก็อยากจะให้มาดู tag ตรงนี้ครับ tag ตรงนี้จะเป็น tag ครบรอบ 25 ปีของซามูไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆเก็บยีนซามูไรก็จะรู้ว่าตรงนี้มันจะมีตัวเลขนะครับที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแต่ละปีนะครับ ทีนี้มาดูถุงกระเป๋าด้านใน ถุงกระเป๋าด้านในเนี่ยจะเป็นผ้า cotton ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าจะมีการสกรีนนะครับ ภาพการต่อสู้ของโคจิโร่และมุซาชิที่เกาะกันริวจิมะเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ด้วย แล้วก็มาดู care tag ครับ care tag นี่ก็จะเป็นชื่อรหัสของรุ่นนี้เลยนะครับ S510XX25ozGA-25th 35 ออนนะครับ เป็น cotton 100รายละเอียดของงานซามูไรเนี่ยมันเนี้ยบอยู่แล้วเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ 25 ออนอย่างเงี้ย ใครที่เป็นสายปั้น fade แบบ high contrast นะ ก็คือใส่โหดๆนะ ใส่เยอะๆนะครับ ซักน้อยๆนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับยีนตัวนี้ครับ